นับถอยหลังกันดีกว่าหลาย
ครับ
ๆ คนเนี่ยมีการมองถึงเรื่องของธุรกิจการไปท่องเที่ยวที่จีนนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่านับถอยหลัง 1 มีนาคมนี้ฟรีวีซ่าไทยจีนครับคุณผู้ชมกระตุ้นการลงทุนและก็การค้าพร้อมดันเอกชนทำรายได้เข้าประเทศครับ เรื่องนี้นะครับนายภูมิธรรม เวชยชัยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวในงาน China Fair 2024 นะครับบอกว่าความสัมพันธ์ไทยจีนกำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีที่ 50 ครับซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนได้มีการร่วมลงนามยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยจีนอย่างถาวร จะส่งผลดีกับทั้งสองประเทศแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการท่องเที่ยวระหว่างไทยจีน กระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศส่งเสริมด้านการค้าการลงทุน และความร่วมมือเชิงเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
นโยบายนี้ท่านผู้ชมเราคงไม่ต้องพูดเลยมาก หลังจากที่เรามีการจับมืออย่างแน่นแฟ้นกับพี่น้องไทยจีน ซึ่งแม้กระทั่งเราเองเนี่ยกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียว ลดช่องว่างเรื่องของการเดินทางซึ่งกันและกันนั้นหมายความว่าเราสามารถเปิดประตูบ้านรอไว้ได้เลยทั้งไทยและจีน
ครับ
นี่เป็นเขาเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างถึงที่สุดระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะทางด้านจีนเองเนี่ยเขาจะมีมาตรการเข้มงวดมากพอสมควร ประชากรของจีนเนี่ยนับพันล้านคน
ครับ
ต้องเข้าใจได้ว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าไปภายในประเทศเขาเขาต้องไว้วางใจโดย nation G to G
ครับ
government for government ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องคิดและวิเคราะห์ต่อไปว่า 1. เราเข้าไปนั้นมีความเดือดร้อนหรือว่าไปก่อปัญหาหรือไม่ 2. กลับมาทางด้านที่ของต้นทางอย่างจีนกลับมาในประเทศไทย เรื่องการค้าการขายภายในประเทศปัจจุบันนี้มีนายทุนที่ทำงานอยู่ในประเทศเราเนี่ยก็มากพอสมควร ไทยเองก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเราสามารถให้ความเชื่อมั่น
ครับ
ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้อย่างไร
ครับ
จนตกผลึกกลายเป็นฟรีวีซ่าหลายๆ คนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆ ไม่ง่ายนะครับ
ครับ
กว่าที่รัฐบาลจะทำงานและเดินหน้าทำให้ government อย่างจีนเนี่ยยอมรับไทยได้ถึงขนาดที่ว่าเปิดประตูรอ
ครับ
24 ชั่วโมง
ถูกต้องแล้วนะครับคุณผู้ชมนี้ถือว่าเป็นความน่ายินดีมากๆนะครับที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศออกมาดีแบบนี้นะ
ครับ